สององค์นี้นะคะ ดูผิวเผินเหมือนกันเลย แต่คู่นี้มีองค์หนึ่งเล่น อีกองค์หนึ่งไม่เล่นนะคะ เรามาดูองค์ที่เล่นก่อนเลยละกันก็คือ องค์นี้นะคะ ที่ผิวทองจะมีความสุกอร่ามกว่า องค์นี้เป็นโค้ดต่อเต่าตัวเล็กที่ดาพูดเสมอว่าตัวนี้ดาไม่ได้เล่น เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันนะคะ เห็นไหมคะ โค้ดเนี่ยต่อเต่าจะไม่มีหางอ่ะแล้วเรามาเทียบกับอีกอันนึงนะคะ อันนี้จะเป็นต่อเต่าที่มีหางใช้คำว่ามีหางละกัน ก็จะมีความตัวใหญ่กว่าองค์นี้แท้นะคะ และเรามาดูรอยตะไบด้านล่างของทั้งคู่นะคะ พอดีคุณพี่เขาเอามาปล่อยเลยขอถ่าย เห็นไหมคะ องค์นี้แท้จะมีรอยตะไบที่ชัดเจน องค์นี้ไม่มีเลยเป็นการหล่อขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะ นี่คือการแยกเจ้าแม่กวนอิมพิมพ์เล็กง่าย ๆนะคะ สร้างเพียง300องค์แท้ ไม่แท้ค่ะ